สวัสดีและกะทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางหน้ายูทูบและกะทางเพจครับ กระผมใจหนุ่มต้นคอนบอกว่าจากครับพี่น้อง ขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องครับ วันที่ 10 ครับ วันที่ 10 เดือนมกราคม 2565 ครับ ปีใหม่ครับพี่น้อง ก่อนเที่ยงนะครับ จัดไป 100 เที่ยวแล้วพอดีครับ ก่อนกินข้าวเที่ยงนะครับ กับเจ้าซานี่ NY 135C นะครับ ขีด 10 ขีด 10 ของเราครับ โดยจารย์แบตครับ ปีใหม่ทรงผมใหม่ หัวทอง <laughs> มัดผมพร้อม วันนี้ตักเร็วเป็นพิเศษครับ ตักเร็วเป็นพิเศษ ก่อนกินข้าวเที่ยงนี่ก็ได้ไป 100 นะครับ เอา วันนี้มีอาหารเด็ดนะครับ <laughs> อาหารเด็ดอย่างดี เขาว่าอ่อมบางครับ จักเป็นยังไงดอกดี บีบแตรแล้วเหรอพ่อ มีงานแถมครับ อันนี้มีแถมเลยครับ <laughs> บีบแตรมีแถม มีแถมครับ จารย์แบตจัดให้ครับ 100 เที่ยวผ่านไปครับ ก่อนกินข้าวเที่ยง โอ้ ถือว่าได้การครับมื้อนี้ น่าสิมี 200 200 กว่าๆ ครับ <laughs> เอา ขอบคุณทีมงานครับ ที่เจ้าที่เฝ้าเฮ็ดงานเฮ็ดการเนาะ กับทีมงานของเรานะครับ มีงานมีการนะครับ เมื่อเช้านี้ขอบคุณเสี่ยชัยทางสารคามนะครับ ที่โทรมาเล่นนำ แล้วก็มอบงานมอบการให้นะครับ โคกหนองนาประมาณจักแสนน้อยๆ นะครับ <laughs> ยังบ่ทันได้โทรหาอยู่นะครับ ยังบ่ทันได้โทรหาเจ้าของแปลงอยู่นะครับ เอ้า เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน มาเบิ่งจารย์แบตก่อน อันนี้ยกข้ามคันแทครับ ยกข้ามต้นกล้วย อยู่ที่นี่ประมาณ 100 แปลงนี่ 150 ครับ 150 เที่ยวแล่นอยู่ที่บ้านเปลือยนะครับ บ้านเปลือย ตำบลหยังดอกนี่ <laughs> แต่ว่าอำเภอน้ำยืนครับพี่น้อง ขออนุญาตข้ามถิ่นครับ ขอบคุณงานการจากเสี่ยวัดครับ นายหน้าเพิ่นเฮ็ดงานบ่ทันนะครับ เพิ่นมาเฮ็ดงานบ่ทันก็เลยว่าใจเจ้าว่าเข้าไปเฮ็ดให้แน่ว่าซั่น เข้าไปเฮ็ดให้แน่ เอา จัดให้ครับ จัดให้อ้ายให้ชาย เพราะว่าทีมงานเพิ่นหางานไว้ให้หลาย แล้วก็เพิ่นมาเฮ็ดบ่ได้นะครับ เพิ่นไปเฮ็ดงานหลวง ทีมงานเฮาใจหนุ่มภูธรพร้อมทีมงาน แล้วก็เขามาเฮ็ดให้เลย จัดให้อย่างงาม จัดให้อย่างดี <laughs> บ่ให้เสียชื่อ เอา ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวนี้คงสิย้ายเข้าบ้านกลางนะครับ วิ่งแถวบ้านกลางแล้วก็อำเภอเดชนะครับ แล้วก็ขอบคุณงานการจากเสี่ยเฮนะครับ ที่เอิ้นใส่เอิ้นหาทีมงานน้องชายไปถมที่ให้ประมาณ 1 ไร่นะครับ 1 ไร่ เอาจัดไปครับ กับทีมงานเฮา ก็สิคงเป็นจารย์แบทนะครับ มื้อนี้ก็ต้อนรับมือแมคโครมาใหม่ อีกหนึ่งคนนะครับ จารย์ยอด เข้าสู่ทีมงานนะครับ หจก.เกียรติเจริญทรัพย์การโยธาเฮา ทีมงานเฮาก็สบายๆ นะครับ ไม่ต้องมีอะไรมากนะครับ บ่ต้องมีหยังหลาย สบายๆ สไตล์กันเองกันเองนะครับ มีทีมงานวัยรุ่น <laughs> อายุบ่ถึง 40 จักคนครับ ในทีมงานหนุ่มโสดนะครับ มีทีมงานหนุ่มโสด <laughs> ไปบ้านใดก็สิยากนำแต่ผู้สาวว่าซั่นว่า บ่แม่นดอกเด้อนะครับ พวกนี้มีแฟนแล้วนะครับ <laughs> โสดอยู่แต่ว่ามีแฟนแล้ว เข้าใจบ่ครับพี่น้อง <laughs> เป็นแบบไหนติ ก็มีคนคุยนะครับ คือจั่งอาจารย์แบทนี่ก็ เร็วๆ นี่ก็น่าสิอยากได้เมีย <laughs> สงสัยสิได้แต่งเมียให้ เอา จัดไปครับ ผู้ขับรถดำคันพุ้นก็มีแล้วล่ะเมียนั่น วิ่งอยู่สามคันนะครับ แล่นอยู่สามคัน นำกันคือเก่า ทีมงานเฮา เอา ไปล่วงฝั่งพุ้นนะครับ อันนี้เป็นรุ่น 10 รุ่น 10 นะครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็สิฮ้อนๆ จักหน่อยครับ อากาศร้อนๆ หน่อยนะครับ มีแดด แต่ว่ารถก็ยัง โอ้ แล่นยากครับ ช่วงนี้ ยังติดลมครับ ยังติดลมอยู่นะครับ จะสังเกตเห็นว่าได้ข้ามไปฝั่งพุ้นนะครับ ฝั่งป่ากกล้วยพุ้น เพื่อว่าตัวนั้นมันเป็นลานมัน อ๋อ มันเป็นป่าไฮ่มันนะครับ แต่มันแล่นง่าย แล่นทางหน้าเนี่ยมันลมนะครับ เอา ก็ว่ากันไป ถึงแม้จะมีอุปสรรค แต่ทีมงานเราก็ทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จารย์กุ้งครับ รถไปเฉี่ยวตอไม้ อ๋อ ประตูบุบครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เอา ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งนี่ดอก มีงานมีการพี่น้อง มีงานมีการเอิ้นใส่เอิ้นหาเด้อนะครับ มีงานมีการเอิ้นใส่เอิ้นหาทีมงานเฮาเนี่ยนะครับ เรียกใช้เรียกหาทีมงานเกียรติเจริญทรัพย์การโยธานะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เอิ้นใส่เอิ้นหาโทรหาตลอดนะครับ ขอบคุณอ้ายซ้ายผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่ให้งานให้การนะครับ ทีมงานเราพร้อมนะครับที่จะทำงานนะครับ แล้วก็ปีนี้เหมือนจะได้โปรเจกต์มาหลายๆโปรเจกต์นะครับ บ่ว่าจะเป็นการถมที่ การเฮ็ดโคกหนองนาเนาะ ก็ขอบคุณผู้ประสานงานนะครับ มีงานมีการโทรหาจ่าเอกครับ โทรหาจ่าเอกหนุ่มภูธรครับพี่น้อง เบอร์โทรศัพท์ 0863921131 ครับ 0863921131 นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์มาก็ได้นะครับ หรือว่าพี่น้องสิเข้าไปติดตามอยู่ทางยูทูบช่องอุบลดั้มซิ่งครับ คอมเมนต์มาเด้อนะครับ หรือว่าสิเข้าไปอยู่ทางเพจอุบลดั้มซิ่งก็ได้คือกัน แล้วก็สิแอดเฟรนด์ทางเฟซบุ๊กส่วนตัวจ่าเอกหนุ่มภูธรก็ได้ครับ ชื่อเฟซบุ๊กก็จ่าเอกหนุ่มภูธรนั่นแหละนะครับพี่น้อง แอดไลน์แอดหยังก็มาคุยกันครับ อยากได้สระ อยากขุดสระถมที่ อยากได้โคกหนองนานะครับ อยากใช้บริการรถแมคโครนะครับ อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี อำเภอวารินชำราบนะครับ บ่ว่าสิเป็นอำเภอนาส่วงนาเยียเด้อนะครับ หรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงใกล้ๆนะครับ ในจังหวัดอุบล จังหวัดศรีสะเกษครับ อยากได้งานอยากได้การ อยากให้เฮาไปเฮ็ดงานเฮ็ดการให้นะครับ ติดต่อเรามานะครับ ทีมงานเฮาพร้อมยกเครื่องจักรไปเฮ็ดให้พี่ให้น้องในราคาเป็นกันเองครับ ในราคามาตรฐาน ราคาเป็นกันเอง ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอา ฝากพี่น้องกดติดตามนะครับ ในช่องอุบลดั้มซิ่งครับ ฝากพี่น้องกดติดตามให้นำแน่นะครับ กะสิยืนบอกกับพี่น้องอยู่จังซี่ละนะครับ สำหรับจ่าเอกหนุ่มภูธรนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ ก็เหมือนได้ยินข่าวดีว่าหัวรถเทรลเลอร์เรามาแล้วนะครับ น่าจะถึงวันพรุ่งนี้ตอนเย็นนะครับ อาจจะได้เดินทางไปที่อำเภอนางรองนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ที่อำเภอนางรอง เดี๋ยวเจอกันอยู่ทางพุ้นนะครับ <laughs> ทางพี้ก็เบิ่งก่อนนะครับ แล้วก็ขอบคุณงานขอบคุณการจากเสี่ยออดนะครับ ศรีพุทธ อจก. ศรีพุทธขนส่งนะครับ มอบงานมอบการให้งานขุดสระของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ 1,260 คิว สระหม้อดินนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกัน จะได้ไปซอยเพิ่นอยู่ดอก จักเอาจัก 10 20 แปลง 10 20 บ่อก็พอละ <laughs> จัดไปกับมือใหม่นะครับ มือขับรถใหม่ของทีมงาน หจก.เกียรติเจริญทรัพย์การโยธา อาจารย์ยอดครับ ยอดเพชร ไปฝั่งโน้นอีกหนึ่งเที่ยวนะครับ เอา ก็สิลอกเอาแค่ให้มันหมดอยู่นี่ก็พอเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพราะว่าดินจะหมดแล้วล่ะ ก็คงสิไปเจอกันอยู่ที่อำเภอเดชต่อนะครับ เจอกันอยู่ที่อำเภอเดชต่อ นัดเขาเข้าตอนเย็นนะครับ ฮอดค่ำฮอดแลงส่ำใดก็ตามแต่มื้อนี้ก็คงต้องเดินทางเข้าอำเภอเดชครับ งานที่นี่ก็ยังไม่เสร็จเท่าไหร่นะครับ ขอบคุณนายหน้าที่ยังบอกว่าสิท่านะครับ ทีมงานเฮามาเฮ็ดให้คือเก่า ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปตรงโน้นนะครับ แล้วจะกลับมาใหม่สำหรับอำเภอน้ำยืนนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ให้ความไว้วางใจใช้บริการทีมงานเฮานะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามผลงาน คลิปนี้ก็สิอำลาพาจากพี่น้องคือเก่านะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ โชคดีมีเงินใช้ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บครับ ปราศจากโรคโควิดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ โชคดีมีชัย อำลาพาจากพี่น้องแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ